พีชเนี่ยรู้สึกยังไงกับแป้งของ KARON BEAUTY นะคะ แต่ที่พีชไม่ชอบเลยก็คือ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะกลับมาเจอกับพีช Wonderpeach นะคะ คลิปวันนี้นะคะพีชจะมารีวิวรัวๆกับแป้งของยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ ถ้ากูเยอะมากเป็นหลีดมือหรือยังไง ขออภัยทุกคนไม่ค่อยได้รีวิวอะไรจัดเต็มแบบนี้นะคะ มีความตื่นเต้นนิดนึง แป้งอันนี้นะคะ เป็นแป้งของคุณฟลุกกาลอนนะคะ ซึ่งเขาออกแบรนด์เครื่องสำอางของเขาชื่อว่า KARON BEAUTY มา สินค้าชิ้นแรกก็คือแป้งนั่นเองค่ะ ยังคงซีลสวยงามอยู่เลย ก็ยังไม่ได้แกะไม่ได้ลองไม่ได้ปาดไม่ได้สัมผัสนะคะ จะมา first impression กับทุกคนในวันนี้นะคะ ตัวนี้คือ Bright Translucent Powder นะคะ เป็นแป้งอัดแข็งที่ให้ความ bright นะคะ แล้วก็เป็นสี translucent ก็คือมีความโปร่งแสงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเน้นความสว่างเฉพาะจุด แล้วก็ช่วยสร้างมิติให้กับใบหน้า แล้วก็สามารถเติมได้ระหว่างวันไม่เป็นคราบ มีส่วนผสมของไฮยาลูรอนให้ความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ขอแนะนำว่าให้ใช้คู่กับแปรงและไม่แนะนำให้ทาทั้งหน้านะคะ ก็พีชลงรองพื้นแล้ว cream blush แล้ว contour แล้วเดี๋ยวขอซับแป้งฝุ่นนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวแป้งตัวนี้ค่ะว่ามิติจะจึ้งอะไรแค่ไหนยังไงค่ะ มาเปิดพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 ตะดา แป้งอยู่ในตลับแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนมีกระจกมีกระจกมาให้ด้วย ขอแกะกระจกก่อนแป๊บหนึ่ง ตัวแป้งเขาจะมีการปั๊มโลโก้มาด้วยนะคะ ก็มีความสวยงามดี ขอปาดเลยแล้วกันเนาะ เนื้อที่เห็นเนี่ยก็คือมีความสีเหลืองนวลมาก ปาดปุ๊บ แป้งไม่ได้หนานะคะทุกคน มันจะ feel แบบ loose powder บางๆ จึง นี่คือสีเขาบอกว่าแบบสามารถใช้ได้กับทุกเฉดสีผิวเลยนะคะ ประมาณนี้ น้องก็ดูแบบผ่องผ่อง bright bright ดีนะ ไม่รอช้า ไม่รอช้าแล้วปัดบนหน้าเลยนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้แปรงในการปัด ซึ่งเดี๋ยวพีก็จะใช้แปรงในการปัดนะคะ แต่เหมือนเขาจะมี box set ของเขาที่ขายคู่กับแปรงนะคะ แต่ว่าอันนี้พี่ซื้อมาในราคา 690 บาท จากปกติ 790 บาท ถ้าตัวที่เป็น box set นี้ก็จะ1,000 กว่าบาท มีแปรงมาด้วยนะ แต่เรามีแปรงเยอะแล้วนะคะ ก็เลยใช้แปรงของตัวเองแล้วกันเนาะ พีจะเริ่มด้านนี้ก็ก่อนแล้วกัน ก็จะดูว่ามิติเขาเป็นยังไงนะคะ ตัวแป้งอ่ะ อุ้ย ทุกคนเห็นในกล้องไหม เห็นในกล้องปะ รู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันพุ่งขึ้นแล้วมันมีความแบบกระจายแสงขึ้นมา ชีวิตจริงตอนเนี้ยก็คือไม่ได้มี glitter หรือว่า shimmer อะไรที่แบบว่าเอะอะมากนะคะ จะมีความเนื้อ sheen เบาๆ ดีงามเลย แล้วมันตอนนี้มันดูเหลืองอ่อนนะ แต่พอเราปัดบนหน้าจริงๆก็ ไม่ได้มีแบบสีอะไรชัดออกมาเลยนะคะ ให้ความรู้สึกแบบ ผ่องเท่านั้นเอง เห็นปะ เห็นปะแต่ตัวนี้เขาไม่ได้เคลมเรื่องของการคุมมันหรือว่าอะไรนะหน้าด้านที่ปัดแป้งตัวนี้นะจะสังเกตได้ว่าผิวมันดูนวลมันดูแบบกลมกลืนเข้าด้วยกันนะคะแล้วพีก็จะเน้นเฉพาะแค่จุดที่เป็นจุดไฮไลท์เนาะหน้าผากดั้งจมูกใต้ตาช่วงนี้นะคะคางนิดหน่อยเท่านั้นเองให้ความรู้สึกแบบดีงามเลยนะแล้วมันไม่ได้เป็นเน้นรูขุมขนนะคะแต่ให้ความรู้สึกแบบมันดูนวลไปหมดเลยอะถ้าใครที่แบบแต่งหน้าแก้มมันดูโป๊ะขึ้นไปนิดนึงก็ใช้แป้งตัวนี้อาจจะแบบช่วยเป็นตัว transition ช่วยในการเกลี่ยได้นะคะ ค่อนข้างชอบเลยค่ะทุกคนนี่ด้านนี้นะคะกับด้านนี้ปัดไม่ได้ปัด ปัดไม่ได้ปัด เดี๋ยวขอไปเติมลิปจัดทรงผมดีๆนะคะแล้วมารีวิวแบบ first impression กันก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้างกับแป้งตัวนี้ค่ะ อันนี้เราไปเติมแก้มให้มันชัดขึ้นแล้วก็เติม contour ให้หน้าดูพุ่งขึ้นนะคะจะได้เห็นมิติของหน้าที่ชัดเจนเนาะข้อดีของแป้งตัวนี้เลยนะพี่รู้สึกว่าเขาสามารถปัดย้ำปัดซ้ำปัดเพิ่มได้โดยที่มันไม่ได้ cakey ไม่ได้หนาหรือว่าไม่ได้เป็นคราบขึ้นมานะคะแล้วมิติของเขาก็คือไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันเป็น shimmer glitter เกล็ดชอบตรงนี้เลยแล้วก็ปัดง่ายดีนะคะ feel เหมือนใช้พวก finishing powder ของ Hourglass อะคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าทำกับพีชนะตัวพีชก็คือใช้ Hourglass มาหลายอันแล้วเรารู้สึกว่าฝุ่นแป้งของ Hourglass จะมีความเบาละเอียดกว่าฟุ้งกว่านะคะตัวนี้ก็คือจะมีความหนากว่าหนักกว่าแต่โดยรวมก็คือ finish ที่ได้อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้มันก็ให้ความแบบหน้ามีมิติดูสิหน้ามันดูพุ่งขึ้นจริงๆนะคะก็ค่อนข้างดีเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ชอบก็คือสีของเขาคือเขาทำมาเฉดสีเดียวนะคะเป็นสีแบบ translucent นี่แหละแต่ว่าพออัดอยู่อย่างนี้มันก็จะดูแบบเหลืองๆนวลๆนะคะคือพอปัดแล้วอะแป้งตัวนี้มันไม่ได้เอฟเฟกกับสีรองพื้นของเราไม่ได้ทำให้รองพื้นเราเปลี่ยนสีหรือว่าไม่ได้ทำให้หน้าเราแบบดูเหลืองขึ้นหรืออะไรนะคะมันก็คือแค่แบบ translucent powder เลยอะปัดปุ๊บมันก็คือจะโปร่งแสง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 นะคะทำให้เรารู้สึกว่าหน้าเรามันดูแบบพุ่งๆนวลๆดีนะแต่ที่พี่ไม่ชอบเลยก็คือ packaging กระดาษอันนี้ค่ะคือเราไม่ชอบพก packaging กระดาษอันนี้เลยถ้าไม่ได้เป็นของที่แบบใช้จริงๆชอบจริงๆหรือว่าแบบมันต้องมีจริงๆจึ้งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการทำ packaging นี้มามันไม่ค่อย travel friendly เท่าไหร่อ่ะมันไม่ค่อยแบบน่าพกเท่าไหร่เพราะว่ากลัวกระแทกกันในกระเป๋าแล้วก็แป้งแตกง่ายนะคะคือ จริงๆถ้าแบบเราเข้าใจเลยนะว่าทำไมเขาถึงทำอันนี้เพราะว่าเขาอยากจะแบบปริ้นหน้าอันนี้ลงไปเป็นแบบคอนเซ็ปต์ของแบรนด์แหละแต่ว่าถ้าให้เลือกพกกับพี่ก็คงไม่พกเพราะว่ารู้สึกว่ามันพกค่อนข้างยากแล้วก็เสี่ยงที่แป้งจะแตกในกระเป๋าได้ง่ายมากนะคะต่อให้แบบว่าอัดมาดียังไงก็แล้วแต่นะคะนี้ก็ต้องแบบว่าอาจจะต้องวางไว้บนโต๊ะเครื่องสำอางโต๊ะแต่งหน้ามันจะแบบปลอดภัยกว่าเนาะเพราะว่าราคาแป้งก็ไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะถ้าเทียบคุณสมบัติหรือ finish หรืออะไรต่างๆที่เราแต่งออกมาแล้วเราค่อนข้าง happy เราว่าราคานี้โอเคเลยนะคะทำออกมาได้ดีงามมากๆเนาะก็ติดเรื่องแค่ packaging อย่างเดียวนะคะแต่เดี๋ยวพีชขอ test แป้งตัวนี้ต่ออีกหน่อยนะคะว่าหลังจากปัดมาแล้วเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันไปทำกับข้าวไปทานข้าวหรือว่าแบบให้มันมีเหงื่อออกให้หน้ามันมันขึ้นเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันจะหยาไหม มันจะงงไหม มันจะอะไรไหม เพราะว่าส่วนตัวรองพื้นที่ใช้ก็รองพื้นปกติของเราที่ใช้ทุกวัน แป้งฝุ่นที่เซ็ตก็เซ็ตทุกวันนะคะ แต่เรามีการเพิ่มแป้งตัวนี้ขึ้นมา น่าจะงงไหม เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ ให้ดูแสงธรรมชาติกันด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าลุคมันดูนวลขึ้นเนาะ มันดูมีความแบบละมุน มันดูแบบมิติมันแบบ ละมุนละไมมากเลยอะไรอย่างเงี้ย พี่ค่อนข้างชอบนะคะ นี่เจอแสงธรรมชาติขึ้นมาแล้วก็สวยขึ้นมาอีกอะประทับใจ มาเช็คหน้ากันนิดนึงนะคะ แล้วก็มา wrap up สรุปว่าพีชเนี่ยรู้สึกยังไงกับแป้งของ KARON BEAUTY นะคะ แป้ง Bright Translucent Powder ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขอซับหน้านิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ก็มีทำกับข้าวนะคะ ไม่ได้เช็คหน้าอะไรเลย ให้ดูว่าแป้งก็ไม่ได้ติดทิชชู่อะไรมามากนะคะ มันอาจจะแบบมีแค่ความมันที่ติดออกมาเบาๆ ซับหน้าออกมาเรียบร้อยนะคะ นี่ใช้ทิชชู่ซับง่ายๆค่ะทุกคนก็จะมีแบบว่ารองพื้นแป้งติดออกมานิดนึงนะคะ แต่โดยรวมที่รู้สึกว่าหน้าพีชแบบมันยังดูผ่องอยู่นะ แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบผิวโดยรวมอะไรอย่างเงี้ยลุคโดยรวมยังดูดีอยู่นะคะ แป้งตัวนี้สำหรับพีชเนาะไม่ได้เป็นแป้งที่คุมมันอะไรมากมาย แต่ว่าเป็นแป้งที่เน้นเรื่องของมิติหน้าให้หน้ามันดูผ่อง ให้หน้ามันดูแบบว่ากระจ่างใสขึ้นนะคะเติมแป้งกันหน่อยนะคะ หลังจากที่เราซับหน้าไปเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหาแป้งที่เป็น finishing powder แล้วกัน เป็นแป้งที่เอาไว้ touch up เอาไว้แบบสร้างมิติสร้างประกาย สร้างความผ่องนะคะ ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลย มันไม่ได้เป็นขั้นถึงแบบแป้งหน้า glow แบบลูกนิมิตหรือแบบแป้งหน้าเปียกขนาดนั้นนะ มันให้แค่เอฟเฟกที่ดูผ่องขึ้น ให้เอฟเฟกที่ดูพุ่งขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยรวมยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ ไม่ได้แบบเอะอะโอ้เอออะไรมากเกินไปนะ แป้งตัวนี้ก็สำหรับพีชเนี่ยเนื้อแป้งคุณภาพแป้งนี้ชอบมากๆเลย แต่ที่ติดอย่างเดียวอย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือเรื่องของ packaging ลองแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากพกน้องไปในกระเป๋าเลยเพราะกลัวมันจะแตกมากๆนะคะ ความล็อกความอะไรอย่างเงี้ยคือ อันนี้เอาง่ายๆก็คือแค่เราแบบอย่างเงี้ยมันก็เปิดออกแล้วนึกออกใช่ไหมทุกคนถ้าเป็นไปได้ก็แบบอยากได้ตลับที่มันค่อนข้างที่จะปิดสนิทขึ้นนะสำหรับพีชนะคะความรู้สึกเราเนาะจ่ายไปแล้วรู้สึกว่าแป้งให้เอฟเฟกต์ที่สมราคานะคะ สวยงามแล้วก็พีชชอบมากๆค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหารีวิวนี้อยู่นะแล้วเดี๋ยวจะทยอยรีวิวเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ทำรีวิวเครื่องสำอางเดี๋ยวจะรู้สึกว่าแบบแอบมีความทำไม่ถูกเอาตรงๆงงๆทำไม่ถูกแต่ว่าจะพยายามขนกลุ่ที่แบบตั้งใจจะทำรีวิวไว้มาทยอยรีวิวเรื่อยๆนะคะคลิปนี้ก็ไม่ได้ sponsored นะคะพีชซื้อมาด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ได้รู้จักกับเจ้าของแบรนด์เป็นการส่วนตัวด้วยทั้งหมดทั้งมวลในการรีวิวนี้ก็เป็นความคิดเห็นของพีชคนเดียว 100% เลยค่ะวันนี้นะคะพีชก็ขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะอยากให้รีวิวอะไรอีกคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวจะรีบจัดให้ถ้ามีโอกาสแบบหาซื้อหาสอยได้ทันทีเนี่ยจะมารีวิวให้แน่นอนค่ะวันนี้พี่ก็ไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย